จะมาพูดถึงตลาดตราสารหนี้ในบ้านเรานะคะหลังจากที่ปีที่แล้วมีการออกหุ้นกู้สูงที่สุดในประวัติการ 1.2 ล้านล้านบาททีเดียวปีนี้เนี่ยนะคะก็มีการคาดการณ์ว่าจะสูงกว่าเดิมอีกนะคะเป็น 1.3 ล้านล้านบาทจะเป็นอย่างไรบ้างรวมถึงอัตราดอกเบี้ยที่มีการขึ้นแบบชะลอตัวลงจะส่งผลนัยยะทางใดกับตลาดตราสารหนี้บ้างนะคะพูดคุยพร้อมกันกับทางด้านของคุณกนธีประเสริฐวงศ์ค่ะรองกรรมการผู้จัดการใหญ่วาณิชธนกิจธนาคาร CIMB ไทยนะคะสวัสดีค่ะคุณกนธีคะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณกนธีคะก่อนอื่นนะคะถามถึงเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยก่อนละกันนะคะเรามองปัจจัยของตัวดอกเบี้ยในปีนี้เป็นยังไงบ้างรวมถึงทิศทางแล้วก็นโยบายที่น่าจะเกิดขึ้นตลอดทั้งปีค่ะ
ครับ ในแง่ของเรื่องดอกเบี้ยนะครับก็จริงๆก็ยังมีการขยับตัวขึ้นอยู่นะฮะแต่ขึ้นในอัตราที่ชะลอตัวลงนะครับ
อือฮึ
แล้วก็คิดว่าคงอย่างในไทยเนี่ย ปัจจุบันเรทเราอยู่ที่ 1.25 ใช่ไหมครับก็
ค่ะ
มองกันว่าน่าจะขึ้นไปอยู่ที่ 2% นะครับแต่ว่าจะค่อยๆทยอยขึ้นนะครับอาจจะ2-3 ครั้งนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะจบตรงประมาณกลางปีนะครับแต่ถามว่าดอกเบี้ยของไทยจะลดลงไหม ในช่วงปีนี้นะครับในช่วงครึ่งปีหลังคิดว่าก็ยังไม่ลดนะครับเพราะว่า
อือฮึ
ยังต้องดูเรื่องภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ดูเรื่องเงินเฟ้อนะครับ ก็อาจจะต้องไปลิงก์กับทางอเมริกาด้วยเพราะว่าอเมริกาเนี่ยตัว
ค่ะ
terminal rate ที่ตอนนี้มองอยู่ที่ประมาณ 5.1% นะครับปัจจุบันนี้อยู่ที่ประมาณ 4.5 เพราะฉะนั้นก็ยังมีโอกาสขยับขึ้นต่อไปอีกนิดหน่อยนะครับแต่ก็คิดว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็น่าจะนิ่งชะลอตัวในปีนี้นะครับแล้วก็ถ้าโอกาสจะลดลงของดอกเบี้ยในสหรัฐเนี่ยน่าจะเป็นประมาณกลางปีหน้านะครับ
อืมอ๋อ
ก็ all in all เนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เรามองกันว่า เป็นภาพที่เรามองกันเมื่อประมาณปลายปีที่ผ่านมาแต่ถามว่าตอนนี้มันมีอีกปัจจัยหนึ่งที่โผล่เข้ามาก็คือเรื่องของประเทศจีนนะครับอย่างที่ทราบว่าประเทศจีนมีนโยบายกลับตัวกันขณะที่จะเปิดประเทศแล้ววันที่
ค่ะ
7 นี้นะครับเพราะฉะนั้น
อือฮึ
ในแง่ของเรื่อง inflation rate ที่เรามองกันไว้เนี่ยอาจจะต้องมองเรื่องนี้เข้ามาด้วยนะฮะต้องขอดูภาพนิดนึงว่าภาพต่อไปจะเป็นยังไงนะครับยกตัวอย่างเช่นเรื่องของนักท่องเที่ยวใช่ไหมครับที่ปีที่แล้วเนี่ยเข้ามาประมาณ10ล้านคนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็เราคาดกันว่าปีนี้เนี่ยอาจจะขึ้นมาประมาณ20ล้านโดยคาดว่าเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศจีนสักประมาณ2ล้านคนแล้วก็เข้ามาประมาณปลายปีแต่พอตอนนี้เนี่ยมันมีการขยับเร็วขึ้นโดยจีนเปิดประเทศเร็วขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวอาจจะเข้ามาเร็วขึ้นและอัตราส่วนของนักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาก็น่าจะเพิ่มขึ้น
อือฮึ
ก็คงมีผลกระทบกับภาวะเศรษฐกิจไทยพอสมควรคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องครับว่าดอกเบี้ยจะเป็นยังไงต่อครับ
ค่ะ ทีนี้เรามองภาพของตลาดหุ้นกู้ยังไงบ้างหลังจากปีที่แล้วก็ถือว่ามีการระดมทุนนะคะหรือว่าการออกหุ้นกู้มากสุดในประวัติการไปแล้วปีนี้เนี่ยนะคะหลังจากดอกเบี้ยน่าจะยังเป็นขาขึ้นแม้ว่าจะชะลอตัวลงนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจในแง่ของภาพเศรษฐกิจเองหรือว่าต่างประเทศที่มีโอกาสเข้าสู่ภาวะถดถอยเองจะส่งผลหรือว่าเป็นปัจจัยในเชิงบวกลบกับตลาดหุ้นกู้ในบ้านเรายังไงบ้างคะ
ในแง่ตลาดตราสารหนี้ของประเทศไทยนะครับจริงๆผมยังมองว่ายังไปได้ต่อนะครับเพราะว่าจริงสัดส่วนของเราเนี่ยก็ยังไม่ได้สูงมาก
อืม
ปีที่แล้ว 1.2 ล้านล้านใช่ไหมครับปีนี้ผมคิดว่าก็อย่างน้อยก็ต้องเท่ากับปีนี้หรือมากกว่านะฮะอาจจะขึ้นไป
ค่ะ
1.3 หรือมากกว่าด้วยซ้ำไปเพราะว่าปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของตัว หุ้นกู้ที่จะครบกำหนดในปีนี้นะครับหุ้นกู้ที่ออกมาเนี่ยมันจะมีการครบกำหนดขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมครับปีนี้เนี่ยมีครบกำหนดอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
600,000 ล้านอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
มีความเชื่อว่าในแง่หุ้นกู้ที่ครบกำหนดพวกนี้เนี่ย นอกจากการนำเงิน internal cash flow มาคืนเนี่ยหลายๆท่านอาจจะมองเรื่องของ rollover ต่อเพราะฉะนั้นในแง่ของหุ้นกู้ที่จะเข้ามาตลาดเนี่ยในแง่ของ rollover ตัวที่ครบกำหนดเนี่ยก็มีอย่างน้อยประมาณ 600,000 กว่าล้านแล้วนะครับ
อืม
ทีนี้ในแง่ของตัวการออกใหม่เพิ่มเติมเนี่ยนะครับผมก็คิดว่า ทางผู้ประกอบการก็ยังมองเรื่องของการขยายตัวอยู่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากภาวะ เศรษฐกิจที่ดีขึ้นในเรื่องของโควิดที่เริ่มคลายตัวลงนะครับก็หลายๆท่านที่มีการชะลอการลงทุนเอาไว้เนี่ย ก็คิดว่ามีการมองในแง่การลงทุนเพิ่มขึ้นนะครับอาจจะมองขยายไปเรื่อง M&A ด้วยซ้ำไปนะครับก็เพราะฉะนั้นในแง่ของการออกหุ้นกู้
อืม
โดยเฉพาะจากภาคเอกชนเนี่ยผมเชื่อว่ายังมีการออกอย่างต่อเนื่องแล้วก็ออกจำนวนเยอะขึ้นขอเสริมนิดนึงในแง่ของในช่วง
ค่ะ
2-3 เดือนต้นปีนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่า
ค่ะ
หุ้นกู้ภาคเอกชนที่ออกมาเนี่ยออกมาเยอะมากนะครับแล้วก็ออกมาในหลายๆ sector เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังเป็นเทรนด์ที่คิดว่ายังออกอย่างต่อเนื่องครับ
ถ้ามองในสวมหมวกของบริษัทเอกชนนะคะเวลาเขาจะตัดสินใจระดมทุนนะคะการออกหุ้นกู้การกู้ยืมหรือแม้แต่การออกหุ้นสามัญเนี่ยนะคะความแตกต่างหรือว่าจุดเด่นของหุ้นกู้เมื่อเทียบกับประเภทอื่นเนี่ยคืออะไรอะคะ
ครับคือในแง่การระดมทุนนะครับ ที่ผ่านมาในอดีตเนี่ยทางผู้ประกอบการอาจจะ ดูเรื่องสินเชื่อนะครับ
อืม
กู้เงินจากธนาคารเป็นหลักนะครับอันนี้เราคงไม่พูดเรื่องหุ้นนะเพราะว่าอาจจะเป็นอันนั้นเป็น long term นะฮะแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าในแง่การกู้ยืมระดมทุนเพื่อการประกอบกิจการเนี่ย ในอดีตก็จะเป็นสินเชื่อเป็นหลักแต่ หลังๆเนี่ยในแง่ของตลาดตราสารหนี้ของหุ้นกู้เนี่ยมีการเปิดตัวกว้างขึ้นนะครับแล้วก็นักลงทุนเนี่ยสามารถเข้ามาลงทุนได้อย่าง ต่อเนื่องโดยตรงนะฮะก็ในอดีตที่ผ่านมาก็จะช่วยในเรื่องของตัวการดูแลเรื่องอัตราดอกเบี้ยการกู้ยืมของบริษัทนะครับเป็นกา
ค่ะ
ร ดูว่าทางไหนที่จะเป็นเรทที่ effective กว่ากัน แต่ปัจจุบันเนี่ยก็ต้องเรียนว่าด้วยอัตราที่มันขยับขึ้นเนี่ยตอนนี้ในแง่ของต้นทุนในการออกหุ้นกู้กับการกู้ยืมสินเชื่อเนี่ยก็เริ่มเข้ามาใกล้เคียงกันแล้วนะครับตอนนี้ใกล้เคียงกันเพียงแต่ว่าการระดมทุนของบริษัทเนี่ยอาจจะพึ่งซอสที่เดียวไม่ได้อาจจะพึ่งที่สินเชื่อของธนาคารอย่างเดียวไม่ได้คงต้องมองทางเลือกทางอื่นด้วยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดตลาดปิดขึ้นมาทางด้าน ใดด้านหนึ่งเนี่ยก็ยังมีอีกด้านหนึ่งที่สามารถระดมทุนต่อเนื่องได้นะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆบริษัทมีการระดมทุนโดยการกู้ยืมจากธนาคารเนี่ยเป็นจำนวนมากพอสมควรแล้วนะครับก็จะเริ่มติดนิดนึงตรง single lending limit นะครับเพราะฉะนั้นการที่มาระดมทุนผ่านหุ้นกู้ ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่สามารถระดมทุนเพิ่มขึ้นได้โดยไม่ติดข้อจำกัดของตัว single lending limit ที่เริ่มจะ ตึงตัวแล้วใน
อืม
หลายๆภาคธุรกิจครับ
ค่ะอย่างการขอสินเชื่อจากสถาบันการเงินก็จะมี limit ใช่ไหมคะอย่างที่คุณกนธีบอกไว้แต่ว่าอย่างหุ้นกู้เองมันมี limit ด้วยไหมคะว่าเอ๊ะแต่ละบริษัทเองตามไซซ์ของ Market Cap เท่านี้ก็จะออกหุ้นกู้ได้เท่าไหร่มี condition นี้ในการคิดคำนวณเรื่องของการออกตราสารหนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
มีครับก็จริงๆผมว่าตัวหนึ่งที่นักลงทุนอาจจะมองเป็น indicator หลักได้เลยเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของตัว Credit Rating นะครับเพราะว่า
อืม
Credit Rating เวลาจะออกมาเนี่ยเขาก็ต้องมองความสามารถในการชำระหนี้ของบริษัทเป็นหลักเขาก็ต้องดู DE ratio นะครับดู cash flow ทั้งหลายเนี่ยเพราะฉะนั้น ตรงนี้เนี่ยผมว่ามันเป็น indicator หลักแหละที่ อย่างน้อยเป็นการ ช่วยนักลงทุนในการมองว่าบริษัทนี้ยังสามารถกู้ต่อไปได้ไหมนะครับเพราะว่ายิ่งถ้าเกิดกู้เยอะไปอะไรไปเนี่ยอันดับความน่าเชื่อถือก็จะ ต่ำลงเรื่อยๆนะครับ
ค่ะระดับไหนที่ถือว่ายังเป็น investment grade อยู่ก็คือยังเป็น Triple B บวกอยู่หรือเปล่าคะ
ผมมองว่าใน range ของ Triple B range เนี่ยยังเป็นอะไรที่ยังรับได้นะครับอาจจะเป็น Triple B Triple B บวกยังพอรับได้อยู่ครับ
อืม อือฮึ ในสถานการณ์ที่เศรษฐกิจอาจจะมีแนวโน้มชะลอในอนาคตด้วยเนี่ยนะคะในโดยเฉพาะในต่างประเทศนะคะมองย้อนกลับมาสถานการณ์ของการออกหุ้นกู้แล้วก็ศักยภาพในการชำระคืนของบ้านเราในวันนี้เป็นยังไงบ้างคะมีพอมีข้อมูลหรือเปล่าเพราะว่าเราเห็นล่าสุดก็มีบางบริษัทนะคะอย่างอเนี่ยแม้ว่าหลายฝ่ายก็จะบอกว่าเป็นเฉพาะตัวบริษัทเองแต่ว่าก็อาจจะสร้างความไม่มั่นใจให้กับทั้งคนที่กำลังจะลงทุนในหุ้นกู้หรือแม้แต่ผู้ที่จะออกหุ้นกู้จะต้องมีต้นทุนทางการเงินมากขึ้นหรือไม่เราประเมินประเด็นนี้ยังไงบ้างคะ
ครับอย่างที่คุณเฟิร์นบอกครับก็ต้องขออนุญาตคืออันนี้อาจจะเป็นเรื่องของแต่ละบริษัทด้วยนะฮะแต่ว่าถ้าภาพรวมโดยรวมเนี่ยผมคิดว่า
อือฮึ
หุ้นกู้ที่ยังออกในตลาดเนี่ยยังเป็นตัวที่ มี อันดับความน่าเชื่อถือหรือว่าความสามารถในการชำระหนี้ที่ยังดีอยู่นะครับแล้วก็ ที่ถ้าเรามองแล้วเนี่ย ตัวที่ออกมาเนี่ยผมคิดว่า ในแง่ของตัวงบการเงินของเขาเอง credit rating เขาเองเนี่ยยังดีอยู่ส่วนใหญ่ก็ยังดีอยู่นะฮะแล้วก็
อือฮึ ค่ะ
ไม่ได้มีแนวโน้มว่าจะติดขัดอะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่เราคุยกันเป็นเบื้องต้นแล้วว่าตอนนี้เนี่ยถึงแม้มันจะดูเศรษฐกิจถดถอย ในโลกนะแต่ว่าของเมืองไทยเนี่ยผมคิดว่าเริ่มกลับมาแล้วนะครับ
อืม
หลายๆส่วนอย่างเช่นเรื่องของอย่างที่เรียนไปเมื่อกี้เรื่องของการท่องเที่ยวผมก็คิดว่าก็เริ่มกลับมาแล้ว all in all เนี่ยผมว่ามันก็ยังมีโมเมนตัมที่ทำให้เศรษฐกิจไทยยังไปต่อได้นะครับเพราะฉะนั้นความสามารถในการชำระหนี้ของบริษัทส่วนใหญ่ที่ออกเนี่ยผมคิดว่ายังดีอยู่ยังไม่ติดปัญหาอะไรไม่มี crisis อะไรเหมือนในช่วง2ปีที่ผ่านมาอาจจะเกิด
อือฮึ อืม ค่ะ
ช็อตกันอาจจะหาเงินมาคืนไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยอันนั้น
ค่ะ
ผมว่าตอนนี้คงไม่ค่อยมีแล้วนะครับ
อือฮึ ปีที่แล้วเห็นผู้ออกหุ้นกู้หลักก็จะเป็นพลังงานอสังหาสถาบันการเงินปีนี้จะเป็นเทรนด์คล้ายกันหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรที่จะต่างไปจากปีที่แล้วบ้างไหมคะสำหรับกลุ่มผู้ออก
ครับผมว่ากลุ่มผู้ออกก็ยังเป็นกลุ่มเดิมอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ ตัว property นะครับอสังหานะครับหรือว่ากลุ่ม consumer finance ที่ยังออกอย่างต่อเนื่องนะครับอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังมีการออกอย่างต่อเนื่องก็กลุ่มของ telecom นะครับ
อืม
ส่วนของพลังงานเนี่ยก็มีการออกอย่างต่อเนื่องอย่างที่เรียนครับหลายๆท่านก็ยังออกเป็นการ roll over หุ้นกู้ที่ครบกำหนดนะครับแล้วก็มีโปรเจกต์ใหม่ที่เพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังเป็น 3-4 industry หลักที่ยังระดมทุนผ่านตราสารหนี้อยู่ครับ
ค่ะแล้วในฝั่งของผู้ลงทุนล่ะคะเป็นกลุ่มไหนเป็นรายบุคคลรายสถาบันมากน้อยแค่ไหนต่างไปจากเดิมไหมคะ
จากเดิมตลาดตราสารหนี้เปิดใหม่ๆนี่ผู้ลงทุนหลักจะเป็นนักลงทุนสถาบันเป็นหลักนะครับแล้วก็นักลงทุนรายย่อยก็เริ่มเข้ามาลงทุนบ้างแต่ในอดีตเนี่ย ทุกท่านจะมองว่าการลงทุนในตราสารหนี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับ คล้ายๆกับเงินฝากนะฮะคือ
อืม
เมื่อลงทุนไปแล้วก็คงต้องถือจนครบอายุ maturity นะครับถึงจะถอนได้แต่ว่าในตลาด2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการ development ขึ้นมาเยอะมากตลาดรองตอนนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ develop ขึ้นมาเยอะนะฮะเพราะฉะนั้น นักลงทุนเนี่ยตอนนี้มีเรียกว่ามี liquidity คือ เมื่อลงทุนในหุ้นกู้แล้วนะครับสามารถที่จะขายได้ในตลาดรองเมื่อมีความต้องการไม่จำเป็นต้องถือจนครบอายุนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
อันนั้นก็คือทำให้นักลงทุนเนี่ยเริ่มหาทางเลือกในการระดมทุนมากขึ้นอย่างช่วงใน2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยดอกเบี้ยเงินฝากก็อาจจะยังไม่จูงใจเท่าไหร่นักก็แล้วก็เรื่อง FIDF ที่ ลดการการันตีลงเพราะฉะนั้น
อืม
นักลงทุนพวกนี้ก็จะเริ่มหันมาลงทุนในทางด้านตราสารหนี้เยอะขึ้นจะเห็นได้ว่านักลงทุนที่เป็น
ค่ะ
retail ก็เพิ่มมากขึ้นในตลาดนะครับแล้วก็นอกจากนั้นอย่างที่เรียนครับว่า ตอนนี้เนี่ยทางบริษัทที่ออกมากันเนี่ยก็มองเห็นว่าอยากจะกระจายในการระดมทุนเนี่ยไม่พึ่งเฉพาะนักลงทุนที่เป็นสถาบันเท่านั้น ก็มีการออกขายให้กับนักลงทุนที่เป็น retail มากขึ้นเพราะฉะนั้น
อืม
all in all คือตอนนี้ตลาดเนี่ยก็มีกว้างขึ้นครับนอกจากนักลงทุนสถาบันแล้วนักลงทุนรายย่อยหรือ High Net Worth ก็เป็น player ที่สำคัญในตลาดตราสารหนี้ปัจจุบันครับ
ค่ะอย่างผลตอบแทนสำหรับหุ้นกู้ตอนนี้ Triple B เนี่ยไม่แน่ใจพอมี range ไหมคะว่า3ปี5ปีตามกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยประมาณเท่าไหร่บ้างเนี่ยค่ะ
ก็ คร่าวๆเลยนะฮะคร่าวๆก็ประมาณถ้ากลุ่ม
อือฮึ
Triple B บวก Triple B อะไรประมาณนี้ก็ประมาณ 4% สำหรับอายุประมาณ 3 ปีนะครับ
อืม
ก็อันนี้ต้องครับต้องเรียนว่ามันขึ้นกับตัวของ
4%
Credit Rating เป็นหลักด้วยนะฮะจริงๆ
อืม ค่ะ
นะฮะแล้วก็จริงๆก็ยังเป็นอัตราที่น่าสนใจอยู่นะครับกับนักลงทุน
อืม ค่ะสุดท้ายอยากฝากอะไรให้กับในฐานะผู้ลงทุนบ้างดีกว่าที่เขาจะซื้อตราสารหนี้ซื้อหุ้นกู้เนี่ยนะคะว่าเขาควรมีความเข้าใจหรือว่ามีกลยุทธ์นะคะในการลงทุนอย่างไรในช่วงจังหวะแบบนี้คะ
ครับก็ผมมองว่าในการลงทุนเนี่ยนะครับเหมือนกับทุกตราสารนะครับ ก่อนที่จะลงทุนผมว่าท่านนักลงทุนควรจะศึกษาบริษัทที่จะเข้าไปลงทุนก่อนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นตราสารหนี้เนี่ยอาจจะมีตัวช่วยอยู่ก็คือเรื่องของตัวอันดับ Credit Rating นะครับอาจจะเป็นตัวเริ่มต้นที่สแกนขึ้นมาก่อนว่า Rating ระดับนี้เรารับได้ไหมนะครับแล้วก็อาจจะต้องไปมองของตัวบริษัทด้วยว่าบริษัทนี้ทำธุรกิจอะไรเราเข้าใจเขาหรือเปล่านะครับแล้วก็แนวโน้มของเขาน่าจะเป็นยังไงอาจจะดูพวก research ประกอบนอกจากตัว IM ของบริษัทแล้วนะครับ ก็เป็นการช่วยนักลงทุนในการ เลือก หุ้นกู้ที่จะลงทุนนะครับส่วนในแง่ของการลงทุนเนี่ยควรจะทำยังไงก็ตามหลักอาจจะต้องกระจายบ้างนะครับอาจจะกระจายไปตาม industry ต่างๆบ้างหรือว่าเทรนเนอร์ที่ ต่างกันบ้างนะครับเพื่อ ลดความเสี่ยงลงอาจจะเป็นการ ดูแลพอร์ตด้วยตัวเองนะครับตอนนี้
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณมากนะคะคุณกนธีที่มาอัปเดตกันสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับคุณเฟิร์นครับสวัสดีครับ
คุณกนธีประเสริฐวงศ์นะคะรองกรรมการผู้จัดการใหญ่วาณิชธนกิจธนาคาร CIMB ไทยนะคะคาดว่าดอกเบี้ยปีนี้ของบ้านเราน่าจะไปจบที่ 2% ในช่วงกลางปีแล้วก็ทั้งปีไม่น่าลดดอกเบี้ยนะคะส่วนในมิติของตลาดตราสารหนี้ก็คิดว่าปีนี้ยังคงมีการออกตราสารเพิ่มขึ้นต่อนะคะแล้วก็มีการ roll over ด้วยก็แปลว่าอาจจะได้เห็นตัวการออกหุ้นกู้เนี่ย all time high จากปีที่แล้วด้วย 1.2 ล้านล้านอาจจะเป็น 1.3 ล้านล้านในปีนี้นะคะส่วนในด้านของหุ้นกู้กับสินเชื่อตอนนี้ต้นทุนทางการเงินของบรรดาบริษัทเอกชนเนี่ยใกล้เคียงกันแล้วนะคะแล้วก็ความสามารถในการชำระหนี้โดยรวมของตลาดยังดีอยู่ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดในขณะที่นักลงทุนที่เข้ามาลงทุนเนี่ยนะคะก็เป็น retail หรือว่ารายย่อยหรือแม้แต่รายใหญ่ที่เป็น High Net Worth เนี่ยเพิ่มมากขึ้นจากแต่ก่อนที่มีแต่นักลงทุนสถาบันนะคะส่วนหนึ่งก็มาจากสภาพคล่องที่ดีขึ้นในตลาดรองของตลาดตราสารหนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะส่วนใครจะลงทุนสิ่งสำคัญเหมือนกับการลงทุนในทุกรูปแบบราคาหนึ่งคือต้องรู้สินทรัพย์ที่เราลงทุนก่อนก็ไปดูนะคะว่าคนที่เขาให้เราเนี่ยนะคะเป็นเจ้าหนี้เขาเนี่ยเขาทำธุรกิจอะไรงบการเงินของเขาเป็นอย่างไรนะคะไปดู credit rating ด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือต้องไปดูด้วยนะคะว่าศักยภาพในการชำระหนี้ของเขาเป็นอย่างไรธุรกิจเขาดำเนินไปได้มากน้อยแค่ไหนส่วน Triple B Tier Triple B หรือ Triple B บวกตอนนี้ก็ยังลงทุนได้นะคะ range ของอัตราผลตอบแทนก็ราวๆ 4% ต่อปีนั่นเองค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ